พระปทุมราชเป็นศรี แหล่งมากมีภูผาสวย หลากหลายด้วยวัฒนธรรม งามล้ำผ้าทอมือ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยพรเรืองธรรมครูศูนย์การเรียนชุมชน วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับศูนย์การศึกษา นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปทุมราชวงศาเชิญทุกท่านเลยค่ะ
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปทุมราชวงศา เริ่มก่อตั้งเมื่อปี พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยอาศัยพื้นที่หอประชุมอำเภอปทุมราชวงศาเป็นที่ทำงาน เพื่อบริการส่งเสริมการศึกษานอกโรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้ประชาชนที่พลาดโอกาสทางการศึกษา ให้ได้เรียนหนังสือที่สูงขึ้น ต่อมาในปี พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้เช่าที่ธรณีสงฆ์จำนวน สองร้อย ตารางวา เพื่อก่อสร้างห้องสมุดประชาชนอำเภอปทุมราชวงศา และปลายปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ย้ายสำนักงานจากหอประชุมอำเภอปทุมราชวงศา มาอยู่กับห้องสมุดประชาชนอำเภอปทุมราชวงศา ต่อมากรมการศึกษานอกโรงเรียน ได้มีนโยบายให้สำนักงานกศน.อำเภอปทุมราชวงศาออกจากห้องสมุดประชาชน เป็นเอกเทศ จึงได้ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาและองค์กรผู้เรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันจัดทำผ้าป่า จึงได้ก่อสร้างสำนักงานกศน.อำเภอปทุมราชวงศาเป็นผลสำเร็จ และได้มีการปรับปรุงจนถึงปัจจุบัน วิสัยทัศน์ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปทุมราชวงศา จัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนและผู้รับบริการ มีความรู้ที่หลากหลาย มากมายคุณธรรม มีอาชีพมั่นคง ยั่งยืน และสามารถอยู่ในสังคมอาเซียนได้อย่างมีความสุข ปัจจุบันมีนายหรรษาใจมิพัก ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย มีข้าราชการครูจำนวนหนึ่งคน พนักงานราชการและลูกจ้างเหมาบริการจำนวน สิบเก้า คน และมีกศน.ตำบลจำนวน เจ็ด แห่งได้แก่ ตำบลนาว่า ตำบลคำโพน ตำบลหนองข่า ตำบลห้วย ตำบลลือ ตำบลนาป่าแซง และตำบลโนนงาม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปทุมราชวงศา จัดการศึกษาตามหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และต่อเนื่อง โดยศูนย์การศึกษาได้จัดทำหลักสูตรการศึกษาจำนวน สาม ระดับได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และมีจำนวนผู้เรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ คน
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอปทุมราชวงศา มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ จัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีชุมชนและทุกภาคส่วนร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ เพื่อให้การจัดการศึกษาเจริญงอกงามอย่างเต็มที่ ศูนย์การศึกษาจัดการศึกษาอย่างหลากหลาย ต่อเนื่อง มีอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกกศน.ตำบล ดังปรัชญาของสถานศึกษาที่ว่า คิดเป็น ทำเป็น เน้นความรู้ คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ ความเป็นอยู่อย่างพอเพียง ด้วยว่าสถานศึกษามีการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนและประชาชนทุกคนภายในอำเภอปทุมราชวงศา ทุกคนมีศักยภาพต่างกัน สถานศึกษาจึงจัดการศึกษาที่หลากหลายและต่อเนื่อง ช่วงที่ผ่านมาอยู่ในช่วงของโรคระบาดไวรัสสายพันธุ์ใหม่โควิด สองพันสิบเก้า การจัดกิจกรรมได้ปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบออนไลน์ ได้แก่ การจัดกิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เช่น การจัดกลุ่มอาชีพรูปแบบศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ และรูปแบบกลุ่มสนใจ กิจกรรมการจัดการศึกษาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ออนไลน์ ทฤษฎีใหม่ไร่นาสวนผสม กิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการพัฒนาการผลิตปุ๋ยธรรมชาติเกษตรอินทรีย์ออนไลน์ และกิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ออนไลน์โควิด สองพันสิบเก้า ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ การจัดกิจกรรมตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โครงการดิจิทัลชุมชน เพื่อมุ่งเน้นให้ประชาชนมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ได้ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งหมื่ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่ คน โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น การให้บริการห้องสมุดประชาชน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อดิจิทัล กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านสู่ชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านอำเภอยิ้ม กิจกรรมสองเมษาวันรักการอ่าน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ รวมทั้งการบริการของกศน.ตำบลทุกตำบล เช่น กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมอาสาสมัครการอ่าน และกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด
ในการปฏิบัติงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้มีการดำเนินงานสรุปผลดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีผู้รับบริการ โครงการ และกิจกรรมทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความรู้ ประสบการณ์ จากการเข้าร่วมกิจกรรม หรือโครงการที่หลากหลาย และต่อเนื่องที่สม่ำเสมอ ทำให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอปทุมราชวงศา จะดำเนินงานให้ผู้เรียนและผู้รับบริการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไป